ซานตาเฟ่แฮปปี้สเต็ก
แม่ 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 แม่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 ดีใจไหมแม่ แม่ แม่
มึงโอเคปะ
นี่แหละ เหตุผลที่ กูไม่อยากให้ใครซื้อเหล้าให้แม่กู
กูขอโทษนะ
พวกมาก็ดีละ ฝากเฝ้าแม่กูหน่อยดิ กูไปหาอะไรแดกแป๊บ
พี่ชัย
ตกใจหมด มาได้ไงเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่พาผมมาตรวจสุขภาพประจำปี เห็นพี่วินบอกว่าแม่พี่ไม่ค่อยสบาย เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ไม่มีอะไรละ นอนอีกสักคืนก็น่าจะออกจากโรงพยาบาลได้ละ
ดีจังนะครับ
หิวว่ะไปหาอะไรกินก่อน ขอโทษนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ารักษาตรงนี้ ผมสามารถผ่อนจ่ายได้ไหมครับ
ถ้าเป็นยอดนี้เหมือนเพิ่งชำระเงินไปเมื่อกี้นี้เองนะคะ
ชำระแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใครจ่ายครับ
เป็นพี่ผู้ชายกับผู้หญิงเพิ่งเดินไปทางนี้เมื่อกี้นี้เองค่ะ
ขอบคุณครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ คุณพ่อคุณแม่ใช่คนที่จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่ผมใช่ไหมครับ
อ๋อใช่จ้ะ
ขอบคุณพ่อคุณแม่จริงๆนะครับ ยังไงผมจะรีบหามาคืนให้นะครับ
ไม่เป็นไรเลยไม่ต้องรีบหาเงินมาคืนแม่นะ เอกอ่ะเขาเล่าให้แม่ฟังว่าพี่ชัยอ่ะดูแลเขาดีมาก ก็ถือว่าเป็นค่าที่เราอ่ะช่วยดูแลเอกละกันดีไหม
ไม่ได้หรอกครับคุณแม่ ดูแลก็ส่วนดูแล ยังไงผมก็จะหามาคืนให้ได้นะครับ
งั้นเรากับบงก็มาช่วยงานแม่แทนดีไหม
อืมไอเดียดีนะแม่พ่อเห็นด้วย
ได้ครับ งานอะไรก็ได้เลยครับ
กูว่างานนี้มันคนเยอะดี ก็เดี๋ยวตอนที่เราออกไปเล่นน่ะกูว่ามึงหามุมถ่ายแถวๆนั้นก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวใช้อันนี้เลยโอเคปะ
อืม ได้ละ
กล้องพร้อมใช่ปะ
ชาร์จมาเต็มละ
อ่านะ เป็นไงบ้าง พร้อมยัง
มันเข้ากูจริงเหรอวะ
หล่อตายแล้วชัย ไม่เชื่อมึงลองถามเอกดู
จริงเหรอเอก
เกือบดีแล้วครับ
น่ะ เกือบดี ไม่ได้แปลว่าดีซะหน่อย อืม
ตอนนี้ดีแล้วครับ
เออ ยังไงก็ ขอบคุณพวกมึงมากนะเว้ยที่มาช่วยอะ
กูไม่มาดิแปลก กูเป็นตัวการเลยนะเว้ย กูว่า มึงขอบใจนัทดีกว่า ไม่เกี่ยวอะไรด้วยยังมาเลย
ก็ถือว่า ตอบแทนที่ทำข้าวมาให้ทุกเช้าแล้วกัน
เฮ้ยพวกมึง วงนี้ใกล้ลงแล้วอ่ะจะถึงคิวพวกเราแล้วนะเว้ย
พร้อมไหม ไป
พี่ชัย ผมจะทำได้ใช่ไหมพี่
ได้ดิวะ กูเชื่อในตัวมึง
พร้อมนะ
ไม่รู้ว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน ไม่รู้ว่าฉันรักเธอเพราะอะไร รู้แค่เพียงว่าฉันคงอยู่ไม่ไหวถ้าไม่มีเธออยู่ตรงนี้รู้แค่เพียงว่าฉันนั้นคงต้องตายถ้าเธอต้องหายไป ต่อจากนี้จะบอกรักเธอให้เหมือนเธอเป็นครั้งสุดท้ายไม่ ไปไหนจะอยู่เคียงข้างกายให้เธอนั้นรู้สึกดี จะมีฉัน จะมีเรา ทุกวันจะเป็นแบบนี้ ฉัน จะรักเธอตลอดไป เพิ่งได้รู้ว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน เพิ่งได้รู้ ว่าฉันต้องการเธอเพียงใด เพิ่งรู้ว่าตัวฉันคงอยู่ไม่ไหวถ้าไม่มี
วินาทีนั้น ผมก็ได้รู้ทันทีว่า อนาคตที่ผมเคยรู้จัก คงไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว
ฉันรู้ว่าต้องเจ็บ แต่ไม่คิดเลยว่าต้องเจ็บขนาดนี้ ขนาดนี้ฉันรู้เธอต้องไป แต่ไม่คิดว่าเธอจะไปเราแบบนี้ ตอนนี้ฉันเตรียมใจไม่ค่อยทัน ที่เธอจะไป
เราจะเป็นนักดนตรีได้จริงๆเหรอ
ได้ดิ คอยดูนะ เราจะเป็นแฟนเพลงคนแรกของนัทเลย
เอางี้ไหมช่วงที่มึงยุ่งๆเดี๋ยวกูให้หลินมาช่วยงานที่วงก่อน
มองอะไรวะ มึงลองสบตากูดิ ร็อกเกอร์ที่ไหนเขานอนกันวะ เดี๋ยวตอนตายก็ได้นอนยาวๆทีเดียวแล้ว
พี่ขอโทษนะ
กูเห็นนะเว้ย
เห็นอะไร
สายตามึงไง
แค่ไม่กี่เดือนหรือว่าเป็นปี ที่ฉันต้องทนคิดถึงแต่เธอทุกวินาที รักครั้งนี้มันคงต้องเจ็บนานหน่อยใช่ไหม ฉันรู้ว่าต้องเจ็บ แต่ไม่คิดเลยว่าต้องเจ็บขนาดนี้ ขนาดนี้ฉันรู้เธอต้องไป แต่ไม่คิดว่าเธอจะไปเราแบบนี้ ตอนนี้ฉันเตรียมใจไม่ค่อยทัน ที่เธอจะไป